สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงพยากรณ์ดาว ประจำเดือนมีนาคม 2565 ส่วนครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปฟังได้เลย เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนของช่องนะคะ ลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ยังคงอยู่ในภาวะมีคนหลายคนมีเรื่องหลายเรื่องมีสิ่งหลายสิ่งเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ตัวเอง พ่อแม่พี่น้องญาติมิตร หรือว่าเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์สินนะคะ พุ่งตรงเข้ามาหาเรื่องลูกเรื่องบุตรหลานบริวารการงานเข้ามาเพียบเลยเพราะอะไร เพราะว่ามันมีดาวอยู่หลายดวงเข้ามาอยู่ในภพเรือนวาสนาของคุณภพเรือนตัวเองของคุณ รวมทั้งดาวตัวเองของคุณก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง มีอิสระทางความคิดและจิตใจ มีความคล่องตัวนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับใคร เขาเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง คุณเชื่อมั่นในตัวเองสูง แม้ว่ามันจะมีหลายเรื่องเข้ามากระทบกับคุณนะคะ แล้วระยะนี้นะคะ ความทรนงองอาจ ความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ความแบบว่าไม่ยอมแพ้ ไม่ยอม คือจิตใจเนี่ย เรียกว่าชนะทุกทิศนะคะ เอาชนะความยุ่งยากได้ เอาชนะเรื่องต่างๆที่พุ่งเข้ามาหาตัวเองได้อย่างดิบดีเลย ด้วยความที่พระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีแม้หลายคนนะคะ บางตำราอาจจะบอกว่ามันมีเรื่องของความทุกข์ มีเรื่องของการคิดมาก มีความเครียด ซึ่งมันเป็นปกติธรรมดาของนิสัยของดาวพระเสาร์ ซึ่งเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเอง คือความคิดมาก กว่าจะทำอะไรได้จะคิดเยอะคิดนาน เพราะฉะนั้นการที่ดาวพระเสาร์ กว่าจะให้ผลประโยชน์ กว่าจะให้ลาภ กว่าจะให้ผลเนี่ย ก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเหมือนกับว่ามีอายุที่มากแล้ว หลายคนเข้ามาดูแล้วก็จะบ่นว่าแอดบอกว่า 40 กว่า ผมเพิ่ง 25 เพิ่ง 30 ฮะ คุณก็จะต้องยังลำบาก ยังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ยังต้องประกอบการอะไรต่างๆนานา เพราะว่าดาวพระเสาร์คือความแห่งความ ดาวแห่งความล่าช้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เป็นไปแบบพรวดพราดแน่นอน แต่แอดขอบอกเลยว่าคนที่มีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัว อย่างลัคนาราศีมังกรเนี่ย คุณจะมีความอดทน มีการต่อสู้ มีความเข้มแข็ง แล้วสิ่งที่คุณได้มาหรือว่าความมั่นคงที่คุณได้เนี่ย จะเป็นความมั่นคงที่ไม่สั่นคลอนในวันที่มันได้มานะคะ ทีนี้ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนกดุมภะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะเข้าไปสู่ในภพเรือนกดุมภะอย่างเงี้ยนะคะแอดก็จะต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเพราะว่าดาวพระอาทิตย์นั้นมีมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีนักมันอาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียทองมีเรื่องที่ต้องลงทุนหรือทำการกู้หนี้ยืมสินอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ทำร่วมกับเพื่อนนะคะลงทุนร่วมกับเพื่อนซึ่งถ้าเป็นแบบว่าทุนทำงานที่ลงไปเกี่ยวกับเรื่องของความเรื่องของงานออนไลน์งานเกี่ยวกับยารักษาโรคหรือว่างานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาชีวิตคนงาน DIY งานรีโนเวทงานบูรณะอะไรต่างๆแอดก็อาจจะเห็นด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นงานอย่างอื่นก็จะต้องดูให้มากหน่อยเพื่อนฝูงในระยะนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาชักชวนให้เจ้าชะตาทำอะไรแล้วถ้าเกิดไม่รอบคอบมันอาจจะเสียเงินทองไปเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ในดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยเขาไปตกอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะเขาเป็นพระราหูนะคะ ทั้งเพื่อนนะคะทั้งคนอายุน้อยกว่าทั้งบุตรหลานหรือบริวารเนี่ยอาจจะมาช่วยใช้เงินในกรณีที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนักนะคะแต่ถ้าพระอาทิตย์เป็นสีล่ะพระฤหัสเป็นสีล่ะโอเคจัดเลยนะคะจัดเต็มกระดุมพระจัดเต็มนะคะ ทีนี้อันนี้เรื่องเงินเนาะส่วนเรื่องของการงานเมื่อกี้แอดบอกว่าการงานของเจ้าชะตาในระยะนี้จะพุ่งเข้าหาตัวเองค่ะงานการจะเยอะแยะมากมายเลยเขาเรียกว่า เป็นช่วงงานเข้าเป็นช่วงงานขึ้นนะคะสำหรับเจ้าชะตาเนี่ยแอดบอกเลยว่าให้ตั้งอกตั้งใจนะคะถึงแม้งานจะมา10ทิศนะคะตัวเราเหมือนกับว่า มีมือไม่พอในการทำงานนะแต่ขอให้ทำเพราะระยะนี้ผู้ใหญ่กำลังมองอยู่นะคะผู้ใหญ่บางคนที่เคยเป็นศัตรูก็กลับมามองในลักษณะที่ว่า พิจารณาเจ้าชะตานะคะและการที่การงานเข้ามาสู่ภพนี้ชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านที่ก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนกับ การงานเข้าวินาศนะคะเดือนก่อนๆการงานเข้าวินาศคุณจะรู้สึกไม่อยากทำงานรู้สึกแบบหมดเรี่ยวหมดแรงทำอะไรก็ไม่ได้ดีทำอะไรคนก็ไม่เห็น แต่พอพระศุกร์ย้ายเข้าภพเรือนตนุปุ๊บตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาเจ้าชะตาเนี่ยคุณสามารถที่จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีคนเห็นนะคะเป็นผู้โชคดีในเรื่องของงานแม้งานจะเยอะงานจะมากเพราะว่า งานที่ทำอยู่เนี่ย บางท่านจะรู้สึกไม่ชอบงานตัวเอง รู้สึกเหมือนงานที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่ส่งเสริมฉันเลยแอดขอบอกนะคะว่าในปีนี้งานกำลังจะส่งเสริมคุณเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องเหนื่อยหน่อย ขัดอกขัดใจหน่อยเพราะว่าเนี่ยมันมีดาวหลายดวงขัดกันมากเลยในตำแหน่งนี้นะคะแต่ขอให้ อดทน เพราะดาวมันเปลี่ยนทิศแล้ว เดี๋ยวพระราหูอะไรก็ย้าย พฤหัสบดีก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร เริ่มฟื้นนะคะ เริ่มดีขึ้น แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มคลี่คลายขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นให้ลองสังเกตตัวเองในระยะเวลานี้นะคะ ว่าดวงเราเป็นยังไง มันดีขึ้นอย่างที่แอดมินบอกไหม ถ้าไม่เนี่ย ลองไปหาทักษะ ดาวไหนเป็นกาลีจร ดาวไหนเป็นทักษาจร แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่ใต้ชื่อช่อง กดเข้าไปเลือกเลยค่ะ จะหาลัคนาหาราศีหาทักษาจรนะ จะหาแบบใดมีตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามเพจวันนี้มีเรื่องเล่านะคะ เพราะส่วนมากเวลาที่ดาวย้ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยแอดจะเขียนลง Facebook นะคะ ไม่ได้มานั่งเล่าให้ฟังเพราะมันยาวไม่พอเนาะ แล้วทีนี้ดาวพันธุอะค่ะ เข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนตัวเองเนี่ย บอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะรู้สึกสนใจ อยากมีที่ดินนะคะ อยากซื้อที่ดิน หรือว่ามีสนใจในเรื่องของหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดิน หรืออยู่ดีๆก็มีญาติอะ พี่น้องเนี่ยเอาทรัพย์สินที่ดินมาขายให้ในราคาถูกแล้วคุณพอประมาณว่าคุณจะซื้อได้ เขาเรียกว่ามีผลดีกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินหรือบิดามารดายกให้ก็เป็นได้นะคะ แล้ว โชคลาภนะคะ ก็ยังเข้ามาสู่ภพเรือนตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างแอดมินบอกแล้วไงว่ามันพุ่งประเดประดังเข้ามาหาชาวลัคนาราศีมังกร แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะ งานก็เข้าโชคลาภก็เข้านะคะ เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินก็เข้า จะไปหาใครที่แบบว่ามีความวุ่นวาย แต่ว่าในความวุ่นวายนั้นนะแฝงไปกับเรื่องดีๆนะคะ มังกรน่ะเจอมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้มังกรกำลังจะกลับมาผงาด กำลังจะกลับมาบิน แต่เห็นไหมคะว่าลักษณะของมังกรเนี่ยเข้าไปช้าๆซึ่งแน่นอนนั่นน่ะเป็นลักษณะของดาวพระเสาร์ การที่ดาวลาภะนะคะ เข้ามาสถิตอยู่ในภพตนุลักษ์ของคุณนะคะ แล้วเป็นมหาอุด แน่นอนว่าคุณจะได้ลาภลอยเสมอๆนะคะ ยกเว้นชาวมังกรบางคน ระยะนี้มีเสน่ห์มากนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนมีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะ ดาวพระศุกร์เข้ามากุมเห็นไหมคะ เข้ามากุมร่วมกันนะคะก็จะเกิดเรื่องของความเจ้าชู้ เกิดเรื่องของการอาจจะมีคู่ได้หลายคนนะคะ แล้วก็เกิดเรื่องที่คุณจะได้รับสนับสนุนจากเพื่อนๆ ญาติมิตรสนิททั้งหลายนะคะ ให้เอาชนะศัตรู เอาชนะความยุ่งยาก เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในระยะนี้บอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องมองเห็นรายได้พิเศษเสริมขึ้นมา จะไม่ได้เงินทางเดียว จะไม่มีรายได้ทางเดียว คุณจะมีความรู้ความสามารถอะไรบางอย่างที่สามารถจะสร้างกำไรและความสำเร็จให้ชีวิตคุณในช่วงระยะเวลาที่ดาวทั้งหลายอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วทีนี้พอวันที่2เนี่ยดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ เข้าไปอยู่ในลัคนาราศีกุม ยังคงต้องเตือนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่มันจะไปรวมทุนลงทุนลงหุ้นกับใครกับอะไรต่างๆเนี่ย หรือมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินนะคะ ไปกับ ผู้ใหญ่ ที่เป็นเพศตรงข้ามของเจ้าชะตา มีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองตรงนั้น เพราะว่าผู้ใหญ่ของคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร คือคุณจะได้ข่าวเขา แล้วดาวการเงินเนี่ยเป็นประอยู่ในภพกดุมภะก็แน่นอนว่าอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่ามีเรื่องของการพาไปหาหมอพาไปโรงพยาบาลเนาะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงแล้วคุณก็จะแก้ไขปัญหานี้ไปได้นะคะ ด้วยความง่ายที่ดาวพระพุธกับดาวพฤหัสเวลาที่เขากลุ่มร่วมกันเขาก็เป็นดาวที่ส่งเสริมกันนั่นแหละ ก็คงจะไม่มีอะไรที่ยุ่งยากมากมายเนาะ แล้ววันที่15นะคะ วันที่15เนี่ยพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือน มรณะย้ายละเข้าไปสู่ภพเรือนสุสหัชชะ อย่าลืมนะคะว่าดาวสหัชชะเนี่ยยังส่งผลดีให้กับเรื่องของการเงินการทองอะไรทั้งหลายเพื่อนฝูงยังส่งผลดีอยู่ในเดือนมีนาคม เมื่อมรณะนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะแบบนี้ อาจจะบอกว่าก็ระวังญาติมิตรพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยโอกาสมีมาก สหัชชะคือเพื่อนที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยคบกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกันมานาน เป็นเพื่อนที่เคยพลัดพรากจากกันแล้วปรากฏว่าเจ้าชะตาไปทราบว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเสียชีวิตไปอะไรทำนองนี้จากการเดินทางจากอะไรคือจะได้ข่าวในเรื่องแบบนี้นะคะ หรือว่าเวลาที่เจ้าชะตาเดินทางเนี่ยในระยะเวลาของตั้งแต่วันที่15มีนาคมเป็นต้นไปแอดก็จะบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ นอกจากเพื่อนฝูงจะมีข่าวเพื่อนฝูงเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เจ้าตัวเองก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปนู่นมานี่ซึ่งไม่ใช่เดินทางระยะไกลนะสหัชชะคือการเดินทางในระยะใกล้ๆแบบเช้าไปเย็นกลับได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ระมัดระวังเนาะมรณะโยกหน้าลัคนาตัวเองชาวมังกรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ พอวันที่18นะคะพระพุธย้ายตาม ดาวพระพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรในเรื่องของการเจรจานะคะ เป็นคู่ที่เหมือนกับว่าเวลาที่คุณ มันกลุ่มร่วมกันเนี่ยเจ้าชะตาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่พูดเก่งขึ้นนะคะมีการเจรจาที่เก่งขึ้นเวลาที่คุณไปพูดจาหรือเจรจาอะไรก็ตามไปขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะที่เขาอยู่ในภพสหัชชะหมายความว่าตั้งแต่วันที่18มีนาคมเป็นต้นไปคุณไปพูดจาเจรจาขอความช่วยเหลือกับ เพื่อนฝูงนะคะ ซึ่งมีความเป็นผู้ใหญ่กว่า นึกออกไหมคะเพื่อนที่อยู่ ในสถานะใกล้ๆกันเนี่ยแต่เขามีตำแหน่งแห่งที่หรือว่ามีความใหญ่โตกว่าเนี่ยเพราะว่าเขาดาวเจ้าเรือนของเขาคือดาวพฤหัสบดี คือสหัชชะนะคะแสดงว่าไม่ว่าคุณจะไปคุยเจรจากับเพื่อนฝูงที่เขามีตำแหน่งหรือมีฐานะที่ดีกว่าหรือว่าเพื่อนฝูงที่อยู่ไกลเพราะอีกแง่หนึ่งเขาเป็นดาววินาศใช่ไหมคะคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีนะคะในระยะนี้นะคะในช่วงเดือนมีนาคมเนาะแล้วพอพระราหูย้ายเข้าในภพพันธุ กุมร่วมกับดาวเกตเหมือนกับแอดเคยบอกไปว่าเนี่ยเขามาประกอบร่างกันอยู่ในเรือนพันธุเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรคุณเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับเรื่องของบ้านช่องพี่น้องทรัพย์สินหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่ามันตั้งฉากกันเห็นไหมเป็นภพที่ตั้งฉากกันมันจะมีเรื่องวิ่งเข้ามาหาเจ้าชะตาอาจจะเป็นเรื่องเขายกมรดกให้ก็ได้เราไม่ทราบนะคะว่าดาวพระราหูของคุณนั้นมีตำแหน่งเป็นอะไรกาลีสีจรเป็นเดชนะคะหรือเป็นบริวารอะไรก็ช่างลองไปหาดูถ้าไม่เป็นกาลีจบไม่มีเรื่องร้ายไม่ต้องคิดมากว่า ดาวเก่ามันเป็นกาลี เดือนนี้มันเป็นสีจรแปลว่าอะไรเอาแค่ดีกับไม่ดี พอละนอกนั้นก็ถ้าอยากรู้ละเอียดนะคะไปหานักพยากรณ์ที่ไว้ใจทำนายเพราะส่วนนั้นนะมันเป็นหน้าที่ของนักพยากรณ์ที่เขาร่ำเรียนกันมาแบบยากเย็นนะเนาะเราก็ไปให้ค่าครูเขานะคะแล้วก็ให้เขาทำนายส่วนแอดนั้นยังไม่ได้รับพยากรณ์นะคะไม่ต้องส่งข้อความมาในตอนนี้ยังไม่มีเวลาที่จะทำขนาดนั้นได้นะคะชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยพอพระราหูนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนพันธุ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะถูกไหมคะเมื่อเข้าไปสู่ภพเรือนพันธุนั่นก็หมายถึงว่าให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องนะคะหรือตัวเองอ่ะมักจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินนะ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะคะมันเป็นตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าค้นทรัพย์อยู่เหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าค้นทรัพย์อยู่เหมือนกันก็แสดงว่า เจ้าชะตามีโอกาสที่จะอยู่มีบ้านเหมือนกับไม่ค่อยได้อยู่อะนะคะอาจจะต้อง คือราหูเข้าภพไหนมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องได้ขายบ้านไปซื้อบ้านใหม่อาจจะต้องได้จำนำจำนองบ้านในกรณีที่พระราหูเนี่ยเป็นกาลีจรนะคะก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่า สำหรับแอดมินแล้วเนี่ย เขามีโยกเกณฑ์ที่ดีกับพระเสาร์ มีความเข้มแข็งอยู่ในระดับหนึ่งของดาวรวมอ่ะแอดก็จะบอกว่าเจ้าชะตาจะต้อง คืออาจจะได้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนพี่น้องญาติมิตรคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะพันธุแปลว่าคุณแม่นะคะมันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องราวแบบนี้ที่มีโอกาสที่จะได้ผลดีแต่มันเป็นผลดีในเรื่องของความลับแลบอะความไม่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ให้ระวังอารมณ์นะคะเพราะมันเป็นมุมฉากกับตัวเองราหูเข้าเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์ตัวเองอย่างแน่นอนนะคะพระราหูเนี่ยเป็นเพื่อนเกอกับพระ อังคารในแง่คู่ธาตุลมนะคะลมเพลมพัดขี้หงุดหงิดขี้วุ่นวายใจนะคะ ก็ลองย้อนดูนะคะลองย้อนดูว่า12ปีก่อนคุณพบเจออะไร เนี่ย12ปีนี้ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าดาวประกอบกันดาวเล็กๆจะไม่เหมือนกันสำหรับคนที่อยากรู้ว่า ในพื้นดวงชะตาเกิดของคุณเนี่ยเคยผูกดวงหาลัคนามานะคะนักพยากรณ์เขาก็จะบอกว่ามีดาวอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ยคุณอยากรู้ว่าตรงเนี้ย ตรงเรือนพันธุเนี่ย คุณมีดาวพื้นดวงเกิดเป็นพระจันทร์บ้างพระอังคารบ้างพระพุธพระเสาร์พระศุกร์อะไรก็ช่างแล้วคุณอยากรู้ว่าพระราหูย้ายเข้าไปมันเกิดอะไรขึ้นแอดมินทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะในคลิปราหูมฤตยูและพฤหัสบดีย้ายนะคะเดี๋ยวแอดจะ ทำลิงก์นะคะส่งให้ที่มุมขวาบนก็คลิกเข้าไปดูได้เลย ทีนี้ดาวทุกดวงเนี่ยย้ายเข้าอย่างนี้แล้วถามว่าเรื่องหน้าที่การงานเป็นยังไงแอดจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งหน้าที่การงานในเดือนนี้วิ่งเข้าหาเจ้าชะตาเจ้าชะตาเป็นคนที่ไม่กลัวในเรื่องของกิจการงานไม่เหมือน 2-3 เดือนก่อนที่รู้สึกท้อถอยนะตอนนี้คุณมองเห็นประโยชน์ในการมีงานทำมองเห็นประโยชน์ว่าเมื่อคุณทำไปแล้วคุณจะได้อะไรมันเหมือนกับทะลุปุโป่ง รู้สึกชัดเจนในเรื่องของหน้าที่การงานและยังคงมีงานนะเป็นเกียรติยศและเป็นศักดิ์ศรีของตัวเองในเดือนนี้นะคะแล้วเจ้าชะตาเนี่ย จะมีเรื่องของโชคลาภและความประสบความสำเร็จในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อทรัพย์สินหรือแม้แต่เรื่องของการขายก็ช่างนะคะเพราะว่าดาวพันธุของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดและค่อนข้างดีแม้จะมีปัญหาการบางคนอาจจะมีปัญหาว่าเอาที่ของคุณพ่อคุณแม่มาขายแล้วพอขายเสร็จแล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องนะคะเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ จะจัดการมันได้ด้วยดาวของคุณเป็นเกษตราธิบดีเนาะเรื่องหน้าที่การงานเรื่องตำแหน่งเรื่องบ้านไปแล้วนะคะต่อไปเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้นะคะแอดมองว่ามันจะมีเรื่องของการไปอยากไปลงทุนลงหุ้นกับเพื่อนฝูง ในช่วง ตั้งแต่วันที่1นะคะจนถึงวันที่14 ยังไม่อยากให้ไปวุ่นวายยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ เพราะว่าตำแหน่งนั้นพระอาทิตย์เป็นประ พอเป็นประแล้วมันจะมีเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ ลงทุนหรือว่าเสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารหรือคุณพ่อคุณแม่ในกรณีที่เขาเจ็บป่วยหรือว่าซื้อของให้เขานะคะ แล้วก็มีเรื่องของเพื่อนฝูงมาหยิบยืมเงินเนี่ยในช่วง 1-14 เนี่ย ไม่สนับสนุนนะ แต่พอหลังวันที่ 14 ไปเป็นวันที่ 15 เนี่ย เพื่อนจะเป็นคนที่สนับสนุนคุณ เงินทองในระยะนี้มีโอกาสที่จะไปลงทุนลงหุ้นกับเพื่อน แล้วแอดก็มองว่ามันค่อนข้างดี มันมีผลกำไร มันมีการเงินกลับมาให้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาหลังวันที่ 15 เป็นต้นไปอาจจะ ได้ข่าวเพื่อนฝูงที่แบบว่าจากเป็นจากตายพลัดพรากจากกันนะคะ อาจจะมีเหตุในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องความรัก ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวก่อนย้อนไปเรื่องการเงินอีกนิดนึง มังกรเนี่ยมีโอกาสมากเลยนะคะ ที่จะได้เงินเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันทำสัญญาครบนะคะ หรือว่าเงินที่ได้รับชดเชยจากการฟ้องร้องคือฟ้องแล้วชนะนะคะ เงินจากการที่คุณไปร่วมทุน ไปร่วมลงชื่อเป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆ หรือว่าเรื่องของเงินชดเชยความเสียหายอะนะคะ เงินจากคดีความ คือเขาเรียกเงินมรณะ เงินบำเหน็จ เงินบำนาญอะไรพวกนี้เงินที่ไม่ได้จากการทำงาน แต่ว่ามันเป็นเงินของคุณและครบกำหนดเวลาที่คุณจะได้ มันจะมาได้ช่วงระยะเวลานี้นะคะ รวมถึงเงินประกันชีวิตด้วย ครบกำหนดแล้วก็ได้นะคะ เรื่องความรัก คนโสดที่ไม่อยากมีใครหรือว่าไม่ได้ไปพบเจอใครเลยเนี่ย ในระยะเวลานี้มีคนเข้ามาคลิกแน่นอน เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็หรือบางคนมีโอกาสมากๆที่จะกลายเป็น คนรักเก่าเข้ามาพบเจอกันนะคะ เข้ามาพูดคุยกัน ก็ อาจจะมีการคอนแทคกันพูดคุยกันในทางไกลนะคะ ติดต่อกันทางไกลขออีเมลไว้หรือว่าแชทคุยกันทางไลน์ประมาณนี้ ส่วนคนมีคู่นะคะ คู่ของเจ้าชะตาระยะนี้แอดมองว่าค่อนข้างที่จะมีงานยุ่งและมีเรื่องหลายเรื่องเข้ามา อาจจะมีการแบบอารมณ์กลับไปกลับมาในระยะนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าดาวพระราหูก็ไปตั้งฉากอยู่ในภพเขาเช่นเดียวกันนะคะ ประกอบร่างกับดาวพระเกตุด้วยนะคะ ความเป็นมารก็ครบหน่อย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ แล้วก็ปัตตนิเรือนปัตตนิของคุณโดนทั้งคู่ อยู่ที่การปรับตัวระหว่างกันเท่านั้นเองนะคะ เรื่องสุขภาพแข็งแรง ต้องบอกว่าแข็งแรง แต่ว่า ยังต้องการในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ การกินการอยู่ที่ดีอ่ะ เพราะว่าการออกกำลังกาย ทำไมแอดมินพูดอย่างนั้น เพราะว่าดาวมรณะเนี่ย เข้าสู่ภพสหัชชะแสดงว่าเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการไม่อยู่นิ่งติดกับที่เนี่ยทำให้เจ้าชะตาสามารถเจ็บไข้ได้ป่วยได้ เพียงแต่ว่าดาวมันไม่ได้โชว์มาอยู่ในเรือนมรณะ แต่ดาวมันบอกว่าคุณต้องการการพักผ่อน การนอนให้ตรงเวลา การกินให้ตรงเวลา การกินให้ครบนะคะ ออกกำลังกายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วก็ ดาว เรือนร้ายของเจ้าชะตาเนี่ยไม่มีดาวร้ายอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องของความดื้อรั้น เพราะว่าดาวเกษตรของตัวเอง ดาวตัวเองเป็นเกษตราธิบดี ความดื้อรั้นหรือว่ายึดมั่นถือมั่น หรือว่าฝังหัว หรือว่าความโบราณของตัวเองเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะต้องบอกว่าคุณเนี่ย หัวโบราณนะ แล้วก็คำพูดคำจาก็คือไม่ได้อ่อนโยน แม้ว่าจิตใจจะรู้สึกว่ามันอ่อนโยนแล้วอะ แต่ว่าคำพูดคำจาหรือการพูดไป ในลักษณะแบบของตัวเองเนี่ย คนอื่นฟังจะมองว่าคุณใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดคำจาในเดือนนี้นะคะ แล้วมังกรเนี่ยเกิดมาพร้อมกับคำพูดที่เป็นอริหรือว่าอุปสรรคด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คำพูดของคุณกุมร่วมกับมรณะ นึกออกไหมคะว่ามันจะทำให้ คนอื่นมองว่าคุณใช้คำพูดประหัตประหารใจแล้วการติดต่อสื่อสารหรืออะไรต่างๆมันก็ยากลำบากขึ้น แต่ในเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่เจ้าชะตาใช้การติดต่อสื่อสารมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันดี ก็คิดก่อนที่จะพูดหรือว่าเรียบเรียงก่อนที่จะพูดเยอะๆ แล้วคุณก็จะได้ดาวพุธ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นสุภะอีกด้านหนึ่ง นึกออกไหมคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขามีทั้งความเป็นอริและมีทั้ง ความเป็นสุภะ ในกรณีที่เขาอยู่ในเรือนนี้นะ แอดก็ต้องบอกว่าตำแหน่งของมันไม่ดีนักนะคะ ตำแหน่งของมันนะส่งผลกับเจ้าชะตาได้ไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าดาวพุธที่อยู่ใน ลัคนาราศีมีนเนี่ยเขามีตำแหน่งเป็นประ ตำแหน่งเป็นประก็ส่งผลให้ไม่ดี โชคดีที่ว่าดาวพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นคู่มิตร เพียงแต่พระอาทิตย์ก็ยังเป็นมรณะอีก มรณะคือการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พระอาทิตย์ดึงคุณให้ขึ้นก็แสดงว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงลักษณะ หรือคำพูดหรือการติดต่อสื่อสาร ให้มีความซอฟต์ลง อ่อนโยนลง เพราะมังกรจะเป็นคนที่พูดตรงๆห้วนๆ หรือบางทีก็ไม่พูดเลย คนเขาเดาคุณไม่ออก ก็เลยไม่รู้ที่จะช่วยเหลือคุณยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บบอกแล้วเนาะว่าต้องดูแลตัวเองกินนอนพักผ่อนให้เป็นเวลา ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือดวงดาวของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมีนาคมนี่แหละค่ะ ดาวขึ้นดวงขึ้นหน้าที่การงานดีการเงินมานะคะ ก็ ดูแลร่างกายดูแลตัวเองดูแลจิตใจ ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณากันเลยแอดมินทราบนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆจากหัวใจเลย แล้วแอดมินจะทำคลิปดีๆออกมาให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ของนิสัยของดาวพระเสาร์